เขาแค่กล่าวหาว่าเราเนี่ย ไปทำให้ลูกเขาไปโรงเรียนไม่ได้ ซึ่งโดนล้อว่าเป็นออทิสติกแต่เรามีหลักฐานว่าคุณไม่ไปโรงเรียนตั้งแต่ตอนไหน แล้วมีหลักฐานจากทางโรงเรียนเก่าคุณว่าทำไมเพราะอะไรแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดเลยว่าลูกคุณเรียนดีเรียนเก่ง ไปโรงเรียนสม่ำเสมอไม่ใช่ เรามีหลักฐานทุกอย่าง ไม่งั้นพี่เปียกจะมั่นใจเหรอ
อืมครับ
นั่นแหละแต่ว่าไม่ซีเรียสนะผลจะเป็นลบก็ตามแต่ในเมื่อวันนี้สิ่งที่เราต้องการ ก็พม.จัดการแล้วก็คำสั่งศาลวันนี้ออกมาแล้วแค่นั้นเอง
ก็น่าจะเป็นข่าวดีอยู่นะเพราะว่าขนาดของพมก็ยังเป็นข่าวดีมากเลยของพวกพี่อ้อก็น่าจะได้อยู่นะผมว่า
พี่ว่ามันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเชื่อเถอะว่าคำสั่งศาลฉบับนี้ยังไงก็ต้องแนบไปกับทุกๆคดีที่เขาฟ้องร้องเรา
เออใช่ใช่
แน่นอน เป็นผลดีพี่คุยกับทนายตู่ว่ามันเป็นผลดีกับพวกเรา
เพราะว่าผมก็10 กว่าคดีเนาะก็น่าจะได้เอามาใช้บ้างนะ
อุ้ยให้มันฟ้องเถอะ ไปแจ้งความ 34 คดีมึงบ่ขยันมึงโมเมื่อยก็ให้มันไป
เออ เอ้า แต่ถ้าผมโดนพี่ก็ต้องไปเป็นเพื่อนผมสักนัดนะ
ก็เป็นพยานไง
เออ
โอ้
เออ
ขยันฟ้องอะไรขนาดนั้นวะคือเอาจริงนะการฟ้องร้องกันเนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปแม่งไม่มีใครอยากขึ้นลงขึ้นศาลหนึ่งเสียเวลาชีวิตเสียเวลาทำมาหากินเอาเวลาเราไปทำอย่างอื่นดีกว่า เดือนมึงต้องไปแม่งทุกวันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยต่างจังหวัดอีกยิ่งแล้ว แต่บางคนตั้งใจ นะกลั่นแกล้งให้เราถูกดำเนินคดีอาญาอันนี้ก็มี นะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็ฟ้องอีก เล่าเรื่องในศาลได้ยังไม่ได้ค่ะยังเล่าไม่ได้เดี๋ยวจะเล่าวันที่25แล้วกันวันที่ เขาตัดสิน เสร็จเรียบร้อยแล้วดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องในศาลวันนั้นเป็นยังไงของจอนนี่เข้าไปตอน
เออ
ไม่ได้เข้าไปตอนที่พี่เปียก นั่งแท่นบัลลังก์
อุ้ยแต่ว่าเสียงแตกออกหน้าห้องเลยนะ
เสียงดังออกหน้าห้อง
เลือเสียงแตกหน้าห้องเพราะพวกผมนั่งอยู่หน้าห้องไง
ฉันนี่นั่งแบบโอ้ ยิ้มกุ้มกิ่ม ยิ้มแบบโอ้ขนาดตำรวจศาลยังนั่งขำมาคิดดูแล้วกัน ถามยังไงคุณซักยังไงจนคุณจนมุมเอง <laughs> คุณซักยังไงจนคุณจนมุมเองอ่ะ <laughs> อยากเมามากฉันอยากเมามากบอกเลย
โอ้ยถ้าเล่านี่มันเนี่ย ของพี่ตุ๋ยก็มันเหมือนกันนะเท่าที่ฟังนะของพี่ตุ๋ยก็มันเหมือนกันนะไอ้ที่คุยกันนอกรอบอ่ะ
ที่ดูมัน
มีหัวค่ำเนี่ย
ใช่ ซักยังไงให้จนมุม เอาน่ะพี่เปียกก็มีมุมหานะพี่เปียกก็มีมุมหานะในศาลนะบอกเลย ตอนเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังมันมีคำว่านกแสกเข้ามาด้วย <laughs> แล้วพี่เปียกก็ย้อน <laughs> อันนี้โคตรฮาศาลยังขำเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าพูดไปเยอะเดี๋ยวจะรู้
เออ
เดี๋ยวจะรู้ ต้องรอวันที่25นะวันที่เราขึ้นศาลเสร็จเราขึ้นศาล10 โมงแล้วตอนนี้10 โมงวันที่25กันยานะคะ แต่วันที่24เนี่ยเราไปถึงสุราษฎร์ประมาณบ่าย เราไปนอนที่นั่นกัน ไปทั้งคณะอะค่ะ <laughs> เหมือนไปเที่ยว
มีใครทักมาไปเพิ่มหรือยังมีใครไปอีกที่จะไปร่วมด้วยเนี่ย
ตอนนี้เหรอตอนนี้9 คนแล้วมั้ง
9 คนเลยเหรอ
เดี๋ยวนะตอนนี้เมีย
แล้วจะพอนั่งกันไหมเนี่ยรถนะ
4 5 6เกินว่ะพี่นิกรพี่เอใครอีกอะ พี่เอ ใครอีกวะ เกือบ10 คนน่ะ
วิแล้วรถคันเดียวจะพอนั่งพอดีไหมเนี่ย
พอเขาเอารถตู้มารับจ้ะ
เอารถตู้โอเคอยู่รถตู้ก็เป็น10อยู่นะ
คือมีแต่คนอยากฟังคุณต้องฟังดิฉันเล่าค่ะแล้วคุณจะขำตามไม่มีใครเล่าสนุกเท่าดิฉันแล้ว
อืม
เรื่องในศาลแต่ตอนนี้ยังพูดไม่ได้
เออ เออ
ยังพูดไม่ได้แต่มีคำว่านกแสกเข้ามาแน่นอน <laughs> มีใครจะเอาไปสร้างเป็นหนังไหมวะ กูขอเป็นนางเอกเลย
ไม่แน่นะคดีเชื่อมจิตจบอาจจะมีการ จองตัวไปแสดงละครก็ได้ไปทำหนังก็ได้
ใช่ไหม มีใครจะสร้างไหมต้องพี่พจน์อานนท์นะสร้างอะไรแนวนี้นี่ <laughs> ไม่ลืมค่ะไม่ลืมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะวันนั้นเราอยู่สุราษฎร์วันที่25เนี่ยศาลตัดสินพี่คิดว่าไม่น่าจะถึงประมาณชั่วโมงนึงแหละที่แต่ว่าคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องรอข้างนอกเข้าไม่ได้จะมีแค่อ้อ พี่เปียกมีอี้แล้วก็มีทนายเข้าได้ค่ะนอกนั้นเข้าไม่ได้เลย รถ 13ที่นั่งโอเคค่ะ
อืม
บักอัศวินบ้านป่านี่มึงเป็นอย่างกับกูมักนักหนานะบักฮานี่
ใช่ไหมคนป่วนนะของผมไม่ค่อยมี
สร้างหนังให้แล้วใครเป็นนางเอกโอ้ย หอแต๋วแตกเชื่อมจิตก็ดีนะ ก็ดีนะ
อืม โอเคเดี๋ยวให้พี่ขายของไม่รบกวนละ
โอเค <laughs> อยู่ไหนนี่ไปอยู่ที่ไหนนี่วันนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ลพบุรีรออยู่
โอเคโอเคโอเค
ลพบุรี เผื่อมีสถานการณ์อะไรแถวนี้
อ๋อเดี๋ยวจะมี meeting วันที่31นี่แหละกำลังคุยกันอยู่
อ่ะ
ก่อนลงพื้นที่น้ำท่วม
ทำไมเอากันเร็วจังเลยเนี่ยอีกไม่กี่วันตอนเนี่ย
เออใช่ก็ไม่รู้กับเขาเขานัดกัน
โอ้ย อีกแค่2 วันเองนะเนี่ย
เออทัน
อืม
เดี๋ยวรอเขาคุยกันในกลุ่มก่อน
แล้ว แล้วน้ำท่วมบ้านยังไงทีเนี้ย
ก็รอไงเพราะว่าตอนนี้สุโขทัยน้ำลงแล้วตอนนี้เห็นว่าน้ำ ไป
ลพบุรีบ่
หล่มสักแต่ว่าหล่มสักมันแบบมันมาไม่ลึกอะมันเหมือนน้ำไหลผ่าน นครสวรรค์
เพชรบูรณ์ก็ไปนะ
ชัยนาท ชัยนาทก็รอชัยนาทก็รอแล้วอยุธยานี่มาแน่บางบาน ตอนนี้มีคนขอมาเป็นอาสาสมัครลงน้ำท่วมเยอะมากแล้วก็เห็นพี่เดียแจ้งมาว่ามีกู้ภัยของลพบุรีนะคะพร้อมเรือ นะคะแล้วก็รถ นะคะพร้อมที่จะเดินพร้อมที่จะไปร่วมลงพื้นที่น้ำท่วมกับทางเป็นหนึ่ง
เรือจริง
มีเรือด้วย
เรือจริงหรือว่าเรือไอ้ลำเล็กๆนั้นที่แกถ่ายให้ผมดูน่ะ
มีเรือ เรือไหน
แกบอกว่าเรือที่แกถ่ายแล้วแกก็พูดว่านี่พี่เตรียมเรือไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรือไอ้ลำเล็กๆที่อยู่กับสังฆทานน่ะ วันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเรือจริงๆไม่ใช่เรือที่เราไม่ใช่เรือสีน้ำเงินที่เราไปลงน้ำแล้วเอา
ไม่ใช่ เรือจริงใช่ไหม เออแกก็พูด
ไอ้อันนั้นแจวเอานะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
อ่า
แต่ว่ามีแล้วเดี๋ยวตอนนี้รอดูสถานการณ์นะคะตอนนี้เรากำลังรอของที่คนเนี่ยส่งมาบริจาคเอาไว้บ้านพี่เดียเดี๋ยวเราก็ไปจัดเซตกัน เตรียมความพร้อมจะได้ไม่ชุลมุนเหมือนตอนเราไปแพร่ <laughs> ตอนไปแพร่นี่คือทอดไก่ออนไลน์กันหุงข้าวออนไลน์กันเยอะแยะมากมายแต่เที่ยวนี้เรามีโรงครัวแล้วก็มีเรือมีอะไรพร้อมทุกอย่างที่จะไปร่วมขบวนกับเรานะคะไปตั้งโรงครัวที่พื้นที่น้ำท่วมไปเลย เนาะ นั่นแหละเดี๋ยวก็ค่อยแจ้งกันในกลุ่มตอนนี้
ครับโอเคโอเคพี่ก็ให้พี่ขายของนะครับ
โอเค โอเคค่ะกดออกไปได้เลย
สวัสดีครับผม
บริจาคเสื้อผ้าด้วยไหม เสื้อผ้าต้องเอาเป็นตอนที่เราไปฟื้นฟูอะค่ะก็รับนะ รับได้นะแต่ว่า ต้องเอามาแยกอีกอะต้องเอามาแยก เกิดอะไรขึ้นคะบ้านดำดิฉันเกิดอะไรขึ้น มีใครมาป่วนหรอ มีใครมาป่วนหรอ เรามาคุยกันเรื่องกิจกรรมช่วยเหลือสังคมดีกว่า นะคะ ใครจะด่าก็ให้เขาด่าไป นะคะส่วนอ้อเนี่ย นะเราก็ด่าเชื่อมจิตไป นะคะ <laughs> เราก็จะตามเขาจนกว่าเขาจะหยุด มีผีมาป่วน สงสัยเขาได้ค่าจ้างคอมเมนต์ละ100อะค่ะ ทุกวันนี้มีอาชีพใหม่นะคะรับจ้างเป็น FC และด่าต้นอ้อ คุณจะได้รับการโอนเงินทันที นะจ๊ะ สุดยอด ว้าว ปล่อยเขาเลยค่ะใครอยากมาทำอะไรก็ปล่อยนะคะคนจะได้เห็นเองว่า สิ่งที่คนเหล่านั้นกระทำเป็นยังไง ดิฉันไม่ใช่เหยื่อหรอกค่ะดิฉันเป็นคนปกติที่นั่งอยู่ดีๆนี่แหละ แต่เจอคนบ้ามาละลานแค่นั้นเอง จบนะคะ ติดตามจากนอร์เวย์สวัสดีค่ะที่หัวเรียกว่าอะไร คาดผมไง สูสีไทเฮาไง เมื่อไหร่คุณอ้อไปสุราษฎร์วันที่24ค่ะ24กันยาค่ะพี่ขา รายการต้นอ้อสร้างอาชีพ มันถึงขั้นต้องแบบไปจ้างคนมาอวยตัวเองแล้วมาด่าอ้อเลยเหรอ ต้องใช้เงินขนาดนั้นเลยเหรอให้คนมาเป็น FC ตัวเองเนี่ย